เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เมื่อจู่ๆพญาหมีขาวประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินผู้นำรัสเซีย เดินทางเยือนเมืองอาบูดาบีสหรัฐอาหรับอิมิเรตย่านตะวันออกกลาง และเดินทางต่อไปซาอุดิอาระเบียโดยปกติแล้วเขาเป็นผู้นำที่ระวังตัวมาก ไม่ค่อยไปเยือนประเทศไหนถ้าไม่มีเรื่องสำคัญมากจริงๆเขาจะไม่ไป แต่การเดินทางเยือนสองชาติขาใหญ่ตะวันออกกลางย่อมมีนัยยะอะไรบางอย่าง ท่ามกลางสงครามร้อนระบุในตะวันออกกลางระหว่าง Isarael กับบรรดานักรบโปรอิหร่านเช่น Palestine ฮิซบอลเลาะห์เลบานอน Yemen อิรักซีเรีย ในส่วนสงครามยูเครนนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเพราะทางสหรัฐหมดสายป่านเตรียมลอยแพ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยูเครนต่อสายขอเจรจาสวามิภักดิ์ กับผู้บัญชาการทหารสูงสุดรัสเซียโดยจะยกดินแดนที่รัสเซียยึดไปแล้วให้ทั้งหมด ขอทางออกทะเลไว้ทางแคว้นโอเดซาซึ่งทางรัสเซียยังไม่ตอบรับหรือปฏิเสธใดๆการออกจากถ้ำของพญาหมีขาวเยือนถิ่นทะเลทรายในคราวนี้ ต้องจับตาว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมา เพราะถ้าไม่มีอะไรระดับพญาหมีก็จะไม่มาแน่นอน ให้สังเกตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งของรัสเซีย เขาจะถือกระเป๋าใบหนึ่งติดตัวตามผู้นำไปทุกที่เหมือนเงาตามตัว กระเป๋าใบนั้นคือระบบสั่งยิงขีปนาวุธข้ามทวีปติดหัวรบนิวเคลียร์จำนวน หกพัน หัวรบนั่นเอง
إليكم لصاحب السمو ولأصدقائكم. Спасибо большое, самые теплые пожелания всех.
ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจโดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป